สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับที่สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคายนะครับ เจอกันเช้านี้ วันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาอัปเดตดูต้นทุเรียน สาว 4 ปีนะครับที่กักงดน้ำ ไปแล้วแล้วก็ ช่วยน้ำได้5วันแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูการพัฒนา ของ ตาดอกนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างมีดอกโผล่มาแล้วหรือยัง หรือว่า ยังไม่มีนะครับแล้วก็ลักษณะต้น แล้วก็กิ่งใบของเขา จะมีลักษณะยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชม อัปเดตต้นทุเรียน สาวกันนะครับ ซึ่งจะเอาดอก ในปีนี้เป็นปีแรกนะครับสำหรับ ต้นทุเรียนสาว4 ปีนะครับ เดี๋ยวเราไป อัปเดตดูต้นทุเรียนสาว4 ปีพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ ครับก็มาชม ต้นทุเรียนสาวนะครับต้นที่1นะครับ ที่ กักงดน้ำ ไป7 วันนะครับแล้วก็เปิด ช่วยน้ำเขาได้5 วันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ว่ามีการพัฒนา ของตาดอกเขาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะ ใบเขาก่อนนะครับ ใบก็ยัง เขียวเข้มนะครับใบ ก็ยัง สมบูรณ์นะครับ ดูลักษณะ ใบแล้วก็ โคน ต้นเขานะครับดิน อันนี้ผมก็โชย10 นาทีนะครับอันนี้ก็โชย น้ำแค่10 นาทีนะครับก็รอดูอาการ ของตาดอกเขานะครับ ก็ เริ่ม จะมีมาให้เห็นแล้วนะครับ ก็ แต่ว่ายังไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ ก็ กำลังแทงมาเป็น ไข่ปลานะครับ นี่ก็ หลังกักงดน้ำ ไป1 อาทิตย์นะครับ ก็เปิดจอยน้ำได้5 วันนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทุเรียนสาว4 ปีนะครับ นี่ครับ เรียนสาว4 ปี ก็กำลังแทงมาแล้วนะครับ ประมาณเท่า ระยะไข่ปลานะครับ นี่เป็นต้นที่หนึ่ง นะครับอีกกิ่งหนึ่ง ก็เหมือนกันครับ ก็แทงมาแล้วนะครับ แทงช่อตา ระยะไข่ปลานะครับ ก็ยังดู ไม่ค่อยชัดนะครับ น่าจะออกมาอีก เยอะกว่านี้นะครับก็จะเห็นชัดว่าเป็น ดอกนะครับ แต่นี้ก็ น่าจะดอกชัวร์แล้วนะครับนี่ โอ้กิ่งเล็กครับกิ่งเล็ก กิ่งเล็กนะครับ กิ่งเล็ก ก็มีมาแล้วนะครับเหมือนกัน เริ่มแทง มาแล้วนะครับ เป็นตาดอกแรก ดอกแรกสาวนะครับ ไปกิ่งข้างบนนะครับเนี่ย นะครับ ก็ สู่ ตาปูนะครับนี่ ดอกเล็กนะครับ ก็เริ่มแทงมาแล้วนะครับ แทงตาดอกออกมาแล้ว สำหรับ ต้นทุเรียนสาว4 ปีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ช่วยน้ำให้10 นาทีนะครับ ก็วันเว้นวันนะครับช่วย เพื่อเลี้ยงดู ยังไม่ให้เยอะนะครับเดี๋ยวจะ ดอกจะแทงมาเป็นยอดนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ช่วยน้ำก่อนนะครับ รอให้เห็นชัดก่อนนะครับแล้วค่อยปรับน้ำเพิ่ม เดี๋ยวไปดูอีก ต้นหนึ่งกันนะครับ ที่ กักน้ำพร้อมกันนะครับ4 ปีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะออก มาค่อนข้างเห็นชัดเลยนะครับ นี่ครับ มา ค่อนข้าง เยอะนะครับ มา จนถึงโคนกิ่งเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้จะออก ก่อนนะครับก็ออกค่อนข้าง เยอะหน่อยนะครับสำหรับกิ่งนี้ มาจนถึง ปลายเลยนะครับ ครับในกิ่งข้างบนนะครับ เป็นระยะตาปูย่างเข้า เหยียดตีนหนูนะครับ ต้นนี้ถือว่า ค่อนข้าง เยอะนะครับ กิ่งนี้ก็เยอะนะครับกิ่งข้างบน นี่ก็ เท่า เหยียดตีนหนูแล้วนะครับกิ่งนี้ เยอะนะครับ ยันกิ่งเล็กเลยนะครับ ปลายกิ่งเลย ก็กิ่งอื่นก็ มีเริ่ม ตามมาก็มีนะครับ ไข่ปลาตาปูนะครับระยะ ในรุ่น น้องตามมานะครับ นี่ก็เป็นต้น4 ปีนะครับทั้งกักน้ำพร้อมๆกันนะครับ ครับ ทุเรียนสาว4 ปีนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น4 ปีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า กักน้ำทีหลังนะครับประมาณ1 อาทิตย์ ก็มีเริ่ม ออกมาเหมือนกันนะครับ ระยะตาปู ย่างเขา เหยียดตีนหนูนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการพัฒนา ของตาดอกที่ น่าพอใจนะครับ นี่เป็น กิ่งเล็กนะครับกิ่งข้างล่าง ตรงนี้กำลังออกมานะครับ กำลังเป็นตาปูนะครับ ก็ถือว่า พัฒนา แตกตาดอกดีนะครับ ถือว่าพอใจครับสำหรับ ต้นทุเรียนสาว4 ปีนะครับ เดี๋ยว ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวผมจะพาไปชม ต้นทุเรียน6 ปี กันนะครับซึ่งกำลัง เป็นเหยียดตีนหนูนะครับ เดี๋ยวเราไปชม กันเลยนะครับ ครับก็มาชม ต้นทุเรียนสาว6 ปีนะครับต้นนี้ อันนี้ก็ ปีที่แล้วก็ติดดอกนะครับแต่ไม่ติดลูก แล้วก็มาดู ลุ้นกันนะครับสำหรับ ปีนี้ ซึ่งก็ ดอกก็ออกมาเยอะถือว่าน่าพอใจนะครับ ปีที่แล้วก็ ดอกไม่ค่อยเยอะนะครับเขา ฝึกหัดเป็นดอกนะครับ แต่ปีนี้ ถือว่า ได้ดอกมาเยอะน่าพอใจนะครับ นี่ครับ เป็นระยะตาปูนะครับ มากันเยอะเลยนะครับ นะครับ ดูกิ่งนะครับ แต่ว่า มาเยอะ เป็นที่น่าพอใจนะครับ จนถึง เกือบปลายกิ่งเลยนะครับ ข้างบนก็เยอะเหมือนกันนะครับข้างบน เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ข้างเยอะนะครับ ถึงโคนกิ่งเหมือนกันนะครับ นี่เป็น ทุเรียนสาว6 ปีนะครับ นี่ก็ ให้น้ำก็ยังโชย น้ำเหมือนกันนะครับ10 นาที ก็รอชัดกว่านี้ ยืดกว่านี้ อีก นะครับถึงจะเพิ่มน้ำนะครับ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับต้นนี้ ทุเรียนสาว6 ปีนะครับต้นนี้ ดอกมาเต็มนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยติดตาม ดูลูกของเขานะครับซึ่ง ก็ถ้าเป็นลูกก็จะเป็น ชุดแรกนะครับสำหรับต้นนี้ ทุเรียนสาว6 ปีนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ต้นนี้ทุเรียนสาว6 ปีครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็ สำหรับการพัฒนาแทง ดอกแล้วก็ช่อดอกของต้นทุเรียนสาวนะครับก็ เห็นไปก็เป็นทั้ง การพัฒนา ดอกนะครับหลังจากกักน้ำได้1 อาทิตย์ กันนะครับ แล้วก็ เป็นการพัฒนา ของ ดอกนะครับซึ่งจะเอาดอกแล้วก็เอาลูกในปีแรกนะครับสำหรับ ต้นทุเรียนสาว4 ปีนะครับแล้วก็ ต้น6 ปีนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คอยลุ้นแล้วก็ตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับ การเอาดอกต้นทุเรียนสาว4 ปี ของที่สวน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคายนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คง ต้องขออนุญาต ขอจบคลิป ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้ามีอะไรอัปเดต ผมก็จะมาลงคลิป ให้เพื่อนๆได้ คอยรับชมแล้วก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดี ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ